สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเวลาและความสวยงามของโลกใบนี้นะครับ เวลาคือสิ่งที่มีค่าทุกคนคงทราบดีแล้วเวลามันใช้แล้วก็หมดไปหมดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยมีความจำเป็นมากๆที่จะต้องมา explore โลกใบนี้หรือเปิดโลกใบนี้ เปิดประสบการณ์ใหม่ใหม่ๆนะครับว่าว่าโลกใบนี้มีความสวยงามแค่ไหนไม่ต้องไปอมทุกข์ไม่ต้องไปสิ่งที่มันมีความยากลำบากในชีวิตนั่นก็คือสิ่งที่เรามีประสบการณ์ยังไม่ได้มากพอที่จะไปแก้ปัญหาในชีวิตเราครับ อย่าไปอยู่กับที่ถ้ายิ่งมีความทุกข์ต้องออกมาหาโลกใหม่ๆหรือออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าไม่มีทางครับ ถ้าอยู่ในประสบการณ์หรือความรู้เดิมๆแล้วจะแก้ปัญหานั้นได้ ถ้าคุณไม่สามารถเติมประสบการณ์ใหม่ๆ หรือความรู้ใหม่ๆใหม่ๆ คุณก็จะจมปลักอยู่กับปัญหาเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ ไม่ต้องกลัวในการที่จะมาเปิดโลกนะครับ เวเวลาของเรามีจำกัดนะครับ เราอาจจะมีเวลาสูงสุดก็ แปดสิบ ปีใช่ไหมครับบนบนโลกใบนี้ ออกมานะครับ ออกมาเปิดหูเปิดตาออกมาเที่ยวออกมาดูโลกกว้างๆแบบใบนี้นะครับ ที่มีความสวยงามมีความหลากหลาย มีความพิสดารอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะครับ โอเคครับ วันนี้คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย